สวัสดีครับทุกคนผมต้องเจในวันนี้ อันนี้เนี่ยก็คือรีวิว unit ใหม่นะครับ กล่องใหม่นะครับ gadget นะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก่อนที่จะไปเริ่มคลิปกันนะครับ ก็คือ ที่ผมไม่ได้ทำไมผมไม่ได้ลงคลิปนะครับ เพราะว่าผมไม่สบายนะครับ แต่ว่าตอนนี้ผมหายแล้วนะครับ มานะครับ unit ใหม่ 2 ตัวนะครับ Gravity Gun Cameraman และ Static Speaker Man นะครับ Static Speaker Man Damage 500 บวก 30 1 วินะครับ DPS 500 นะครับ Max Level Damage 10,000 วง 45 cooldown 1 วิ แล้วก็ DPS 10,000 นะครับ เอาซานต้าไปด้วยนะครับ ก็ไป เอาตรงไหนดีครับ เอา Toilet HQ แล้วกันนะครับ ไปกันเลยนะครับ โอเคครับกำลังโหลดนะครับ teleport อาจจะเกมค้างนิดนึงหรือเปล่า โอเค hard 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 โอเค เรียบร้อยนะครับ ตอนแรกว่าจะเอาโหมดในเมแต่ คิดว่าไม่น่าอาจจะไม่น่าไหวนะครับ ดูแล้วนะครับ ผมควรวางตรงไหนดี ผมคิดว่าวางตรงนี้เลยนะครับ มี static คืออะไร มีอันใหม่ด้วย มี splash มี AOE มี piercing อันนี้มี static ใหม่ อันนี้ก็มีอีก slowing AOE slowing คืออะไร strength คืออะไรนะครับ ความแข็งแกร่งเหรอ หรืออะไร ความแข็งแกร่ง หรืออะไร งงมากนะครับ Gravity Gun Cameraman นะครับ wave 2 Toilet ตัวเล็กๆ ให้เข้าบ้านไปนะครับ ไม่มีปัญหานะครับ 300ผมวางก่อนดีกว่า Static Speakerman มีคล้ายๆ Piercing แต่ดีกว่า อาจจะเป็น Future Last Clockman ที่ดีกว่านะครับ เพราะว่าดูครับ เหมือนมี ลำแสงสามารถโดน toilet ปุ๊บ สามารถโดนอีกตัวหนึ่งได้ ดีนะครับ ดี ดีมาก Static Speaker Man นะครับ auto skip ไปเลยนะครับ เพราะดูครับ โอ้โห โอ้โห เหมือน splash เลยนะครับ แต่ แปลกนะครับ เหมือน splash แต่ยิงปุ๊บ โดนหลายตัว คล้ายๆ piercing แปลกมากเลยครับ มาต่อสู้ดูโอคอได้ไหม ไม่ได้นะครับ ต้องอัปเกรด โดน stun นั่นเลยครับ ดูคอตายเร็วๆหน่อย stun ซานต้าไปนะครับ โอ้โห โดน stun สองรอบ โอ้โห โดน stun สองรอบนะครับ เอ๊ะ1,500จริงไหมเนี่ย ทำไมมันดูเหมือน1,500ไม่จริงเลย หรือว่าทำ damage กระจาย ตัวนั้นแค่500ทำไมตัวนี้ มาแล้วครับ เลเวล1ไปเลเวล2มีเกาะเพิ่มมานะครับ เลเวล2มีเกาะนะครับ เอ้ยคืออะไร อ๋อ เลเวล2มีเกาะนะครับ โอ้โห เงิน เงินเยอะมากนะครับ Assassin ไปเร็วนะครับ แล้วทำไมอันนี้มันดูเหมือน 1,500ไม่จริงเลย โอ้โห wave ที่10อีกสัก skip หนึ่ง แล้วก็อัปเกรด Static Speakerman นะครับ เลเวล2 damage 1,500 วง 35 cooldown 1วินะครับ โอ้ สามารถโจมตีได้แค่ตัวที่ใกล้ๆนะครับ โอ้โห stun ตัว stun มาเยอะมากนะครับ โอ้โห โดน Parasite skip skip เกม skip ดูเหมือนว่าไม่ skip นะครับ ก็อาจจะต้องวางตัวนี้ถอย โอ้โห โดน stun ซ้ำนะครับ เราใส่ต้องวาง gravity กันแล้วนะครับ ตัวนี้ มี strength แล้วอะไรเนี่ย วงสีฟ้า แล้ว strength คืออะไร slowing โอเคก็ slowing 360 องศาดี แต่ stun ได้อะไรน่ะ โอ้โห static level 1แป๊บนึงนะครับ อัปเกรดตัวนี้ก่อนนะครับ โอ้โห stun อัปเกรดตัวนี้ก่อนนะครับ เลเวล1ของเขานะครับ มี strength ด้วย แปลกมาก อัปเกรดไป strength ก็เพิ่ม damage cooldown toilet slowing strength คืออะไร วงหรือ ความแข็งแกร่ง หรืออะไร strength คือความแข็งแกร่งแต่ buff อะไร นั่นแหละครับ buff อะไร อัปเกรดมาจากเลเวล2ไปเลเวล3นะครับ อัปเกรดมา เหมือนเดิมนะครับ ตัวละครเขายังเหมือนเดิมนะครับ โอ้โห ระเบิดหายนะครับ Gravity Gun ดีมากนะครับ ดูครับ โอ้โห เอ้ย เอาตัวนี้เอาไปก่อน ลอง Gravity Gun ก่อนนะครับ มา อัปเกรดเลเวล3ไปเลเวล4 5,000 นะครับ damage เพิ่มมา แล้วไอ้ strength คืออะไร ไม่รู้ Strength 50,000อ่ะ มาดูกัน พอเข้าวงปุ๊บ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น แล้ววงสีขาวของเขาคืออะไรครับ มีสองวง สีฟ้า หาย ตัวสีขาว อาจจะเป็น strength มา หรือเป็นวงสีตรงนี้ครับ นี่ครับอาจหรือว่าจะเป็นตรงนี้ อาจจะใช่ไปทุกอย่างนะครับ เลเวล4 max level นะครับ อัปเกรดมา มีปืนเพิ่มมาอีกสองข้างนะครับ แล้ว strength แป๊บนึงนะครับ หน่วยสิบร้อยพันหมื่น strength 100,000นะครับ damage 4,000 วง 40 cooldown 0.2 toilet slowing 50 นะครับ วงก็โอเคนะครับ มา wave นี้มาบอสมากันเยอะ โอ้โห ละลายหายกันเป็นน้ำเลยนะครับ โอเคมา ตัวนี้เสร็จแล้ว มาตัวต่อไป Static Speaker Man นะครับ วางมา เลเวล2เพิ่มเกราะ แล้วก็โดน stun เอางี้ มันต้องหลุด โอ้โหตังค์ไม่พอไม่เป็นไรครับ โอ้โห สลับ โอ้โห หลับโอ้โห หลับเยอะขึ้นเดี๋ยวมาหลับอีก วางไปตรงนี้นะครับ เลเวล2มา เลเวล3นะครับ โอ้โห ไม่ได้ทันอัปเกรด แล้วใครมันตีอ่ะ อ๋อ โอ้โห เกมค้างมาก กดแทบไม่ได้ เกิดอะไรขึ้น toilet พอเกิน100ปุ๊บเป็นแบบนี้เลยเหรอเนี่ย โอ้โห โอ้โห หยุด auto skip กันหยุดก่อน โอ้โห เกือบไม่ไหว ไม่ใช่ toilet tower defense นะครับ เครื่องผมเกือบไม่ไหว โอ้โห เครื่องผมคืออะไรเนี่ย อันเนี้ยคืออะไร What คืออะไร เครื่อง โอเค เครื่องผม เกิดอะไรขึ้น เครื่องผม อาจจะต้องวางอีกตัวตรงนี้นะครับ อัปเกรดมาเลเวล3เพิ่ม damage แล้วก็เพิ่ม อัปเกรด max level เลเวล4นะครับ โอ้โห มันจะสู้ไหวไหม Static โอเคครับ ไม่น่าไหวนะครับ งั้นผมจะวางตรงนี้ไว้หลังบ้านนะครับ แล้วก็อัปเกรดอัปเกรดอัปเกรด มาดูกันทีละขั้นกันนะครับ ขั้นเลเวล1นะครับ เป็นแบบนี้นะครับ ไม่มีเกราะนะครับ เลเวล2มีเกราะ เลเวล3มีเกราะเพิ่มมาอีก แล้วก็ปืนที่ใหญ่ขึ้นนะครับ แล้วก็เลเวลสุดท้าย เพิ่มหนามมานะครับ แต่ผมคิดนะครับ Gravity Gun ดีสุดนะครับ Static ไม่ค่อยดีนะครับ 1 2โอ้โห มี Gravity Gun อยู่ข้างหลังไวอยู่นะครับ ผมวาง2ตัวไปเลยแล้วกันนะครับ เฮ้ย มันจะหลุดไปนั่นน่ะ ข้างหลังจะหลุดไปนั่นน่ะ โอเค หายนะครับ ไม่ต้องห่วงข้างหลังนะครับ โอ้โห ข้างหน้า2ตัวหรือว่าสเต็ง เฮ้ย เฮ้ย มาอัปเกรดมาแล้วครับ กวิตี้กันตัวนี้ รอก่อนนะครับ ผมไม่ได้อัปเกรดซานต้าอัปเกรดไปหน่อย เงินเพิ่ม เกิดจะได้เยอะๆนะครับ skip มา อัปเกรดซานต้าแล้วก็รอ wave skip นะครับ auto skip ได้แล้วนะครับ โอ้ multi core มา เรียบร้อยนะครับ อัปเกรดมา โอเคเริ่มจะ toilet เริ่มจะมาโค้ง2นะครับ แต่ก็ตายนะครับหรือว่าแต่ก็หายนะครับ อัปเกรดมาเลเวล3โอ้โหโอ้โห เงินมากันเยอะ เงินเยอะครับ เฮ้ย อันนี้เลเวล 5,000 โอเค รอแป๊บหนึ่งนะครับ อัปเกรดมา ขั้น 6,000 นะครับ ขั้น max นะครับ หาย เอา โอเค ในที่สุดก็มีตัวอะไรที่ไม่หายไปเลยนะครับ แต่ก็เลือดไหล อุ๊ยเกือบอัปเกรด 5,000 ไป เกือบแล้วครับ ส่วนตัวข้างหลังตรงนู้นขายไปได้เลยนะครับ แล้วก็มาอัปเกรดตัวข้างหน้า เรียบร้อยนะครับ แม็กไปตัวหนึ่งนะครับ อ๋อหรือว่าเป็นการ slowing ที่เยอะขึ้น เฮ้ยเหมือนมีพุทดิสเซนหรือ toilet boss toilet โกงกันเยอะเกินแล้วก็ตายเร็ว อาจจะเป็นแบบนั้นก็ได้นะครับ วางให้ครบ แต่เด็กมาด้วย เกรดอัปเกรดไป เรียบร้อยนะครับ อันนี้แหละก็คือทั้งหมดของคลิปวิดีโอนี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดติดตามช่อง I am TJ ด้วยนะครับ วันนี้สวัสดีครับ